สวัสดีนักเรียนและผู้ที่สนใจนะครับพบกับเคมีครูมนัสในส่วนของเนื้อหา ในคลิปนี้ก็จะเป็น part ที่แปดของสมดุลเคมีจากเคมีเล่มสามบทที่เก้าของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าภาคเรียนที่หนึ่ง เป็นคลิปปิดท้ายของเรื่องสมดุลเคมี ว่าได้เรื่องของ คำอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับสมดุลเคมีที่มีอยู่รอบๆตัว เป็นจุดประสงค์ส่งท้ายของบท บทนี้นะครับก็ว่าด้วยกับการยกตัวอย่างและอธิบายสมดุลเคมีของกระบวนการที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตปรากฏการณ์ในธรรมชาติและกระบวนการอุตสาหกรรม ก็เป็นการยกตัวอย่างแล้วก็อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวจริงๆมีเนื้อหาแล้วก็หัวข้อที่ หลากหลายมากมายกว่านี้ในแหล่งสืบค้นอื่นๆในคลิปนี้ก็จะ พูดถึงสิ่งที่มีอยู่ในหนังสือแบบเรียน ที่ ที่นักเรียนในรุ่นนี้มีก็หนังสือแบบเรียนอันนี้เอามาอธิบายอย่างสั้นๆพอให้ให้นักเรียน ได้รู้จัก ผ่านคลิปอันนี้ ประเด็นแรกที่ใช้ ความรู้เกี่ยวกับสมดุลเคมีในการ พัฒนาในการอธิบายในการทำให้อุตสาหกรรมการผลิตบางอย่างมันดีขึ้นก็คือการผลิตแก๊สแอมโมเนียในอุตสาหกรรม แก๊สแอมโมเนียก็เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตปุ๋ยผลิตยาสีย้อมผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย โดยสารตั้งต้นและปฏิกิริยาในการผลิต แก๊สแอมโมเนียก็เป็นอย่างนี้ก็คือเอาไนโตรเจนทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนกลายเป็นแอมโมเนีย จากที่เรา ศึกษามาในเรื่องของ หลักของเลอชาเลียเห็นสมการหน้าตาแบบนี้ปฏิกิริยาคาย ความร้อนและด้านซ้ายมีจำนวนโมลของแก๊สเยอะ เราสามารถทำให้สมดุลมันเลื่อนไปทางขวาคือมีผลิตภัณฑ์เยอะๆได้ด้วยกับการ ด้วยกับการทำอะไรนี่ข้างนี้โมลแก๊สเยอะข้างนี้โมลแก๊สน้อยด้วยกับการเพิ่มความดัน แล้วทำอะไรอีกลดอุณหภูมิทำอะไรอีกเอา ผลิตภัณฑ์ออกจากระบบที่เป็นแก๊ส ระบบก็จะเลื่อนมาทาง ขวา ได้มาก เพิ่มความดันลดอุณหภูมิ แสดงว่าถ้าเราเพิ่มความดันให้มีค่ามากๆลดอุณหภูมิให้มันต่ำๆเราจะได้ ร้อยละของแอมโมเนียในระบบที่ว่าสมดุลได้สูงๆแต่กระนั้น ดังนั้นการทำแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปนี่ถ้าเราให้ให้ความดันเป็น หนึ่งพัน บรรยากาศเนี่ยอุณหภูมิมันสักสองร้อยองศาหรืออาจจะต่ำกว่านั้นหนึ่งร้อยองศาเนี่ยเราจะได้ปริมาณหรือร้อยละของแอมโมเนียเนี่ยสูงสุดเลยเป็น ทั้งหมดเลยแทบจะไปทางเดียวเลยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่าแต่ว่าในอุตสาหกรรมก็ไม่ทำเช่นนั้นเพราะถ้าทำเช่นนั้นความดันที่ใช้มันต้องมันจะสูงมากสูงมากจนกระทั่งต้นทุนของการผลิต ผลิตถังที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยามันจะสูงเกินไป ก็จะต้องหาสภาวะเหมาะสมที่ทำให้ได้ผลผลิตออกมา ในปริมาณที่เหมาะสมและใช้ต้นทุนไม่สูงเกินไป ก็ได้เป็นรูปแบบการผลิต ซึ่งเอาความรู้ชุดหนึ่ง ของสมดุลเคมีมาใช้พร้อมกับหา ค่า หากระบวนการที่เหมาะสมที่ทำให้ได้เปอร์เซ็นต์ของแอมโมเนียค่อนข้างสูงโดยใช้เงินและเวลาน้อยลงคือถ้าอุณหภูมิต่ำเวลาที่จะต้องรอเพื่อให้เข้าสู่ภาวะสมดุลมันก็มากด้วยมันมีปัจจัยหลายอย่าง ก็ใช้กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการฮาร์เบอร์ ในการทำ นะก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือมีภาวะสมดุลในตัวมันเองก็เลยต้องสร้างระบบขึ้นมารอให้เกิดปฏิกิริยาจนกระทั่งสิ้นสุดไม่ได้สร้างระบบบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้ประสิทธิภาพในการผลิตมันสูงขึ้น นี่ก็คือหนึ่งในตัวอย่างของ องค์ความรู้ของสมดุลเคมีที่มีอยู่ในอุตสาหกรรม มาดู อีกหัวข้อหนึ่งก็คือโรคหายใจเกินโรคหายใจเกินปกติเราหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา คาร์บอนไดออกไซด์เหมือนเป็นของเสียที่ ร่างกายไม่ต้องการเนาะแต่ว่า ถ้าเรามีมันน้อยไปในน้ำเลือดหรือพลาสมาจะทำให้ พี เอช ของ ของเลือดมันมีการเปลี่ยนก็จะทำให้ระบบในร่างกายเราเสียสมดุลที่นึงเกิดเป็นเป็นโรคขึ้นมาได้หายใจ ลึกเกินไปถี่เกินไปจนกระทั่งไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในระบบเลยนี่คาร์บอนไดออกไซด์เวลาเจอกับน้ำจะได้เป็นกรดคาร์บอนิกซึ่งก็จะแตกตัวได้เป็นคาร์บอเนตไอออนกับ เอช สาม โอ บวกไฮโดรเนียมไอออนซึ่งควบคุม พี เอช ของเลือด ถ้าถ้าอาการมันออกและมั่นใจว่าคนไข้มีอาการจากโรคนี้คือเป็นการชักแบบมือเกร็ง คือเราจะไปทำ ทำ คิดเองเออเองเห็นว่าคนมีอาการชักแล้วก็ทำอย่างนี้เลยก็ไม่ได้นะเราเราต้อง ต้องรู้จักโรคนี้ที่ละเอียดพอสมควรว่าถ้ามือมือจีบเกร็งเขามีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้มาก่อนวิธีการแก้ไขก็คือทำให้ลมหายใจที่ ที่เขาสูดเข้าไปมันมีคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นก็หายใจผ่านถุงเนี้ย แล้วหายใจถี่ไปจนกระทั่งภาวะสมดุลในเลือดมันเสียไป คาร์บอนไดออกไซด์อยากอยากได้คาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมามันก็เลยเลื่อนสมดุลย้อนกลับมา พี เอช ก็เลยเปลี่ยน วิธีการก็คือเพิ่มความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ในการหายใจด้วยการ หายใจเข้า จากลมหายใจออกของตัวเองหายใจใส่ถุงเข้าไป ก็จะลดได้ส่วนใหญ่แล้วโรคหายใจเกินมันจะมาจาก สภาวะทางจิต นี่ทำให้หายใจลึกๆแบบเร็วๆปกติคนคนปกติโดยทั่วไปเวลาเกิดความวิตกกังวลนั่นนี่ก็จะหายใจลึกๆสักทีสองทีที่เราเรียกถอนหายใจอย่างเงี้ยหายใจ ถอนหายใจ ก็จะพอแล้วแต่คนสภาวะทางจิต ไม่พร้อมก็จะหายใจลึกแล้วลึกอีก จนกระทั่งเกิดอาการประมาณนี้แหละ มือจีบเก่ง ต้องผ่อนคลายเขาแล้วก็แก้ในเบื้องต้นสำหรับคนที่มีความรู้ทางด้านปฐมพยาบาลด้วยการหายใจในถุงลมหายใจของตัวเอง นี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการหนึ่งใน โรคที่เกิดขึ้นและอธิบายกิจกรรมของการทำด้วยกับภาวะสมดุลได้ อ่าอีกอันหนึ่งที่อยู่ในหนังสือแบบเรียนของเราก็คือการเกิดหินงอกหินย้อย คือ ในถ้ำมันมีหินงอกหินย้อยขึ้นมาได้ไงหินมีชีวิตหรือไงมันถึงได้งอกได้ มันมันเกิดจากการที่น้ำฝนน้ำฝน ตกลงมาข้างบนเจอกับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ แล้วก็กลายเป็นกรดคาร์บอนิกและกรดคาร์บอนิกพวกนั้นก็จะไปละลายแคลเซียมคาร์บอเนตก็คือหินปูนออกมาอยู่ในรูปของไอออนก็เป็นสารละลาย สารละลาย ไหลมาเรื่อยๆถ้ามันไม่ไม่เจอไม่เจอสิ่งใดมากีดขวางหรือไม่มีของที่เป็นถ้ำความเข้มข้นของมันก็ยังคงที่มันมีน้ำเป็นตัวทำละลายอยู่แต่พอมันมันเป็นถ้ำแล้วปั๊บตอนที่ไหลลงมาจากบนลงล่าง ระหว่างทางที่มันเคลื่อนที่น้ำมันมีการระเหยความเข้มข้นของ ไฮโดรเจนคาร์บอเนตกับแคลเซียมพวกนี้มัน มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ทำให้สมดุลมันเลื่อนไปทาง ซ้ายทำให้มีแคลเซียมคาร์บอเนตในรูปของของแข็ง คือมันก็ไหลของมันมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งมีการระเหยนี่เพราะมันเป็นถ้ำเนี่ยมีอากาศอยู่ ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นมันก็เลยเกาะตัวกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตที่เพิ่มขึ้นที่ปลาย ถ้ามันมามาจากข้างบนก็เรียกหินย้อย มันหยดลงมาปั๊บแล้วมันก็ระเหยไปแล้วก็เลื่อนสมดุลไปทางซ้ายเหมือนเดิมมีแคลเซียมคาร์บอเนตจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็นี้ก็เรียกว่าหิน งอก ก็มาจากภาวะการเลื่อนสมดุลเมื่อมีการระเหยของน้ำพวกไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือคาร์บอเนตไอออนที่เจอกับแคลเซียม พวกนี้ ก็จะทำให้เกิดหินงอกหินย้อยถ้ายังมีน้ำไหลอยู่ และน้ำมีการชะลอตัวและเหยอยู่ หินงอกหินย้อยพวกนี้ก็จะมีขนาดเพิ่มขึ้นแต่มันเกิดขึ้นค่อนข้าง ค่อนข้างช้ามากๆ นี่ก็เป็นอีก หัวข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการ การใช้ความรู้เกี่ยวกับสมดุลเคมีในการอธิบาย ในหนังสือเล่มเก่าๆแบบเรียนหลักสูตรเก่าหรือแหล่งสืบค้นต่างๆก็มีอีกเยอะนะที่มันเกี่ยวข้องกับ ภาวะสมดุลรอบๆตัวเรา ก็หาอ่านหาศึกษาดูได้การหายใจการทำ เพชรสังเคราะห์การผลิตกรดซัลฟูริกการเปลี่ยนสีของ indicator และมีอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลยนี่ก็เอามาเป็นตัวอย่าง ไว้ใช้เป็นคลิปปิดท้ายของบทบทนี้บทสมดุลเคมีนอกเหนือไปจากการคำนวณในฐานะม.ปลายสายวิทย์เข้มข้น ก็ จบ คลิปแล้วก็จบบทนี้ ด้วยประการฉะนี้ก็ขอบคุณ สำหรับการ รับชมและติดตามมาโดยตลอดนะครับ ก็พบกันใหม่ จะเรียกว่าคลิปหน้าบทหน้า ถ้ายังมีการเรียนการสอนในลักษณะออนไลน์อย่างนี้ต่อไป ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอให้มี ความสุขในชีวิตนะครับในช่วง เวลาที่มีภาวะวิกฤตโควิดเช่นนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ